เดี๋ยวเราลองมาโยนไกลๆสักครั้งหนึ่งฮึบ โอ้ยไปนู่นเลยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โหเป็นครั้งแรกที่โยนไกลขนาดนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map นี้เลย Throw People Simulator นั่นเองนะคะหรือว่า map ที่ชื่อว่าการจำลองการโยนคนนั่นเองนะดูจากภาพปกเกมแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นการโยนคนจริงๆด้วยนะคะน่ากลัวทีเดียวอยากรู้จริงๆว่า map นี้มันเป็นยังไงเนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับการจำลองการโยนคนนั่นเองนะคะไปไปเล่นกันเลยและตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงเนี่ยเฮ้ยอ่ะสมมติลองยกคนนี้เอายกไม่ได้เขาหนีไปอ่ะยกคนนี้เอายกยังไงอ่ะอ๋อกดตัว E นะโอ้นี่ไงเพื่อนโยนเราแล้วโอ้โหไหลมานี่เลยนะคะเดี๋ยวเราลองไปโยนเพื่อนบ้างคนนี้เออนั่นแหละโยนยังไงโยนไปเลยเย้โหเพื่อนกลิ้งไปนู่นเลยนะคะแล้วถ้าเกิดเราสามารถโยนเพื่อนได้เนี่ยเราจะได้อะไรอ่ะเราจะได้คะแนนการโยนนะสมมติพี่นิวโยนหนึ่งครั้งพี่นิวก็ได้คะแนนการโยนมาหนึ่งครั้งอ๋อแบบนี้นี่เองนะคะ What that map อะไรเนี่ยอ่ะแล้วมันสามารถเลือกวิธีการโยนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแบบนะคะอ่ะสมมติลองโยนแบบฟุตบอลดูนะคะเลือกได้ไหมเนี่ยโอ้ต้องซื้อ Robux นะ What that เอาสมมติเราลองจับเพื่อนโยนดูนะปุ๊บเอาจับจับยังไงจับจับไม่ได้เพื่อนจับเราแทนไม่ไปไม่ไปไม่โยนไม่ฉันจะโยนแกฉันจะโยนแกไม่ฉันจะโยนแกโอ้ยดูทุกคนโอ้ยทำไมเพื่อนเราโยนสูงขนาดนี้โอ้โหดมากเลยอะทำไมเพื่อนโหดจุงเดี๋ยวเรามาดู shop ร้านค้าด้านข้างนี้นะคะอ่ะมาดูกันรู้สึกว่าในแบบนี้เนี่ยต้องใช้ Robux ในการซื้อ item เกือบทั้งหมดเลยนะคะ What that อะไรกันเนี่ยโอ้โห ต้องมีเงิน Robux มากๆเลยนะคะถึงจะเล่นแบบนี้ได้สนุกนะทุกคนอ่ะตอนนี้คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะเอาเฮ้ยอ๋ออยู่นู่นกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปโยนเพื่อนกันดีกว่านะคะเอาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนอ่ะเจอเหยื่อเป็นเบคอนแล้วนะคะเบคอน เย้เดี๋ยวนะปึ๊บเฮ้ยเอาจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะมาแค่นี้เอาเฮ้ยโดนโยนแล้วโดนโยนแล้วไม่อย่าโยนฉันอย่าโยนฉันโอ้โยนได้แค่นี้นะ เฮ้ยทำยังไงถึงเอ่อโยนได้ไกลๆทุกคนเดี๋ยวนะอ่าหาเหยื่อก่อนนะคะตอนนี้เราต้องหาเหยื่อสักคนอ่ะคนนี้คนนี้ตัวสูงมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโยนยังไงให้มันได้ไกลๆนะปึ๊บไปเลยเย้ เอาเว้ยอยู่แค่นี้ <laughs> เฮ้ยดูท่าดิตลกมากเลยคนนี้คนนี้อ่าคนนี้นะฮะอ่าลองดูฮึบเอ้ยย่าโหยังไงไปไปไกลนู่นเลยโอ้โหไปนู่นเลยนะฮะอ๋อรู้แล้วทุกคนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเราโดนยกอยู่ใช่ไหมเนี่ยเออโอเค <laughs> โอ้ไกลอยู่นะโอเค โอเคตอนนี้พี่นิวพอเข้าใจแล้วนะคะว่าเราจะโยนเพื่อนไกลๆได้ยังไงเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนคนไหนดี คนนี้ละกันคนนี้ใครใครจะเป็นเหยื่อใครใครจะเป็นเหยื่อใครเฮ้ยยังไงยังไงเอ้ยได้แล้วนะคะนี่เราจะเห็นว่ามันมีหลอดเขียวๆแดงๆอยู่เห็นไหมคะเราต้องทำการให้เส้นๆสีขาวเนี่ยไปที่สีเขียวปุ๊บ แบบนี้นะเราจะโยนเพื่อนได้ไกลขึ้นนะคะว้าวโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยเราเจอเหยื่อแล้วนะเป็นผู้หญิงคนนี้ละกันอึ๊บต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆเขาหนีนะเขาหนีเขาหนีเรานะทุกคนเราต้องเข้าไปใกล้ๆนะคะถึงจะอุ้มเพื่อนได้ตอนนี้ไม่มีอ่าคนนี้ละกันเบคอนนะเราได้เบคอนมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเบคอนนะคะเอ่อไปปาตรงเป้านะคะตรงนู้นเบคอนบอกว่าไม่นะ no สงสารเบคอนมากเลยอะอะขึ้นไปบนบันไดกว่าโอเค เอาไว้เอาไม่เออนั่นแหละเดี๋ยวเราจะให้เบคอนล่วงบันไดลงมานะคะไปเลยเย้ไปดิโอ้น่าสงสารทีเดียวโอ้โหไปนู่นแล้วนะอ๋อมีแฟนคลับเข้ามาเล่นด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะทุกคนเย้ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนนะทุกคนอ่าใครจะเป็นเหยื่อเราคนนี้คนนี้ขึ้นไปด้านบนแล้วคนไหนคนนี้คนนี้ไม่ทันคนไหนคนนี้โอ้ยเขายกเราแทนโอ้ไม่นะโอ้โหโยนไปไกลอุ้ย เฮ้ยโยนไปชนอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห มาอยู่ตรงนี้เลยน่ากลัวชะมัดแสดงว่าคนเมื่อกี้นะคะโยนเก่งมากนี่เราถูกโยนมาไกลมากเลยนะคะโอ้โหจะออกนอกแมปอยู่แล้วเนี่ยต้องเดินกลับแบบว่านานมากอะดูดิเอาเฮ้ยโดนยกอีกแล้วนะคะทุกคนยังไงเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอถ้าเป็นแฟนคลับกันก็ไม่ควรโยนกันนะทุกคนเอออย่าทำร้ายพี่นิวเลยนะถึงเวลาเอาคืนแฟนคลับแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> ได้เวลาเอาคืนนะคะเดี๋ยวจะไปเอ่อหอคอยตรงนู้นกันนะคะตรงนู้นนะทุกคนนะระยะทางก็ไกลเหลือเกินนะคะกว่าจะถึงหอเอ้าหลุดแล้วกลายเป็นว่ายกคนอื่นมาแทนนะคะเอาละเอาคนนี้แล้วกันนะน้องแฟนคลับหลุดไปแล้วนะคะฮึบโอเคขึ้นไปเย้ ด้านบนนี้แล้วก็ปาเข้าไปในห่วงนะคะไม่รู้ว่าจะปาเข้าไปได้หรือไม่เย้ ไปไหนวะเอ้าอยู่นี่ <laughs> ปาไม่พ้นห่วงโอ้ขอโทษทีเพื่อนเอ้าโดนแล้วนะคะโดนเนี่ยใครยกเนี่ยโอ้โหโอ้ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โหตุบเลยถึงกับแบบว่าเดี้ยงทีเดียวนะคะถ้าเกิดใครมีเอ่อเงิน Robux นะคะก็สมควรที่จะซื้อนะด้านนี้ที่มันแบบว่าเป็นท่าทางการโยนนะคะมันจะมีท่าทางการโยนหลายแบบมากๆเลยนะแต่อันนี้พี่นิวไม่ได้ซื้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาโยนไกลๆสักครั้งหนึ่งฮึบ โอ้ยไปนู่นเลยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โหเป็นครั้งแรกที่โยนไกลขนาดนี้นะคะถ้าเกิดเรารู้หลักวิธีการโยนเนี่ยเราจะโยนเพื่อนได้ไกลมากๆเลยนะทุกคนอ่ะฮึบไปไหนไปนู่นเบคอนเบคอน <laughs> มองไม่ทันนะคะว่าเราโยนคนนั้นไปไหนแล้วเราก็โดนจับโยนอีกแล้วนะคะดูซิว่าคนนี้จะโยนเราไกลหรือไม่ยังไงยังไงเอาเฮ้ยเอาขึ้นไปด้านบนเหรอเอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาด้านบนเฉยเอาตัวโอ้ยล่วงลงมาโอ้โห เจ็บหนักเลยคราวนี้ เอาแหละ map ต่อมาน่าจะเป็น map เกี่ยวกับ ragdoll นะคะก็เมื่อกี้เราเล่นเป็น map เอ่อ Throw Simulator หรือว่าการจำลองการโยนคนนะคะ แต่ map นี้จะเป็นการจำลองการโยนตัวเองนะทุกคน อยากรู้เป็นยังไง ไปดูเลย เย่ตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย What that ทำไม map เป็นแบบนี้ฮึยังไงทุกคน แล้วเสื้อพี่นิวเนี่ยกลายเป็นสีชมพูเลยนะคะเหมียวช้าก็กลายเป็นตัวสีชมพู นี่มันอะไรกันทุกคน มันเป็น map ragdoll ตรงไหนหือยังไง งงมาก มัน ragdoll ตรงไหนเนี่ยเฮ้ย และตอนนี้เราก็ warp มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ที่รู้คือ map นี้เป็นการจำลองให้ตัวเองเจ็บตัวนะคะ อันนี้เป็นการนั่งดูทีวีนะ เราต้องกระโดดไปด้านล่างแบบนี้เหรอฮึบเย่โอ้ นี่ไง โอ้ ดูหน้าตาทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ What that นี่คือหน้าตาแห่งความเจ็บปวดนะคะอ้าวตัวจะกระตุกเลย เอายังไง รู้สึกว่าตอนนี้ตัวพี่นิวนะคะจมลงไปในดินแล้วนะเฮ้ย What that คืออะไร <laughs> เอ้าแล้วก็มาเกิดใหม่ตรงนี้นะคะ เป็น map ที่แปลกมากๆเลย และตรงนี้ก็มี noob นอนตายอยู่นะทุกคน อันนี้คืออะไร ปุ่มอะไรก็ไม่รู้อะลองดูนะคะอุ้ยอุ้ยปุ่มระเบิดโอ้ยโดนเต็มๆโอ้ยเจ็บเลยนะคะ หน้าตาคือแบบว่าฮามาก บ่งบอกถึงความเจ็บเลยนะ อ๋อรู้แล้ว ถ้าเกิดเรายิ่งทำตัวเองให้เจ็บเท่าไหร่นะคะ นี่เลย เราก็จะได้เงินตรงนี้มานะ ตอนนี้พี่นิวมีอยู่ เก้าสิบเจ็ด coin นะคะ ตรงนี้คืออะไร What that อ่ะมาดูกัน เอ่อ เป็น เอ่อ lava pool นะ หรือว่าบ่อน้ำลาวา อ่ะดูกันฮึบลงไป โอ้โหโอ้โหโดนตัวดำไหม้เลยนะคะ และตัวก็ละลายหายไปเลย <laughs> เนื่องจากโดนลาวาละลายไปแล้วนะ นี่มันเป็นแบบเอ่อเครื่องมือทรมานชัดๆเลยนะคะ อ่า ต่อมาตรงนี้เป็นน้ำสีเขียวไม่รู้น้ำอะไรเอาลองดูฮึบเหมือนน้ำลาวาเมื่อกี้นี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นตัวดำแล้วก็ละลายหายไป จะบอกว่านี่มันแบบบ้าบอคอแตกอะไรกันอีกแล้วเนี่ยอ่ะ อันนี้คืออะไรมาดูกัน What that อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยโคลนดูดนะคะ อันนี้เป็นบ่อโคลนดูด <laughs> ถูกดูดลงไปแล้วนะคะ ดู อ้าว ตายเลยนั่นไง ส่วนตรงนี้เราสามารถไต่ขึ้นไปได้นะทุกคน ไต่ขึ้นไปนะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีบอลลูนนะคะ ซึ่งเราสามารถ เอ่อ ขึ้นไปบนบอลลูนได้หรือไม่ แต่บอลลูนมันไม่ยอมลอยนะคะ อ่า ตอนนี้นะพี่นิวก็ได้กระดูกหักไปทั้งล่างแล้วนะคะ คือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยดูดิ กระดูกหักไปทั้งล่างแล้ว <laughs> เนื่องจากพี่นิวกระโดดลงมาจากชั้นบนนะเมื่อกี้นี้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าถ่ายไม่ทันนะ ตอนนี้ก็ได้กระดูกหักไปหมดแล้วนะคะเนี่ย เฮ้ยทำไงล่ะเนี่ย เฮ้ย เอ้าร่วงลงไปเลย เอ้า เอาตายซะงั้น โอ้โห ไม่เหลือชีวิตบอกเลยชีวิตไม่เหลือ นี่เราจะเห็นว่ายิ่งเจ็บเท่าไหร่ยิ่งได้เงินมาเยอะนะคะ งงมาก แล้วมันสามารถนำเงินเนี่ย เอ่อ ไปซื้อม็อบต่างๆนะคะ ในแมปนี้ได้นะทุกคน ซึ่งซื้อยังไงก็ไม่รู้นะ ส่วนตรงนี้เป็นบ่ออะไรเอ่ย What that เหมือนกับว่าเป็นหลุมอะไรสักอย่างนะคะ อะไรอะ่ะ เหมือนเป็นหยากไย่เลยนะทุกคนนะ ลองลงไปไหมอ่ะลงไปนะหุ้ยโอ้โหเอ้าเฮ้ยดูนะดูหน้าตาทุกคนดูหน้าตานะเหมือนเป็นหยักใยนะคะโอ้ยยังไงแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนบ่อลาวาเลยนะคะจะตายปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูดิเอ้าติดกับหยักใยไปแล้วมีแมงมุมปะเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็ถึงบ่อลาวาด้านล่างแล้วนะคะแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นไหม้ตัวสีดำเลยนะคะโอ้ยอย่างโหดวัดแดดนี่คืออะไรเนี่ยเปลี่ยนด่านนะคะเป็นการเปลี่ยนด่านนะคะเราก็เปลี่ยนมาอีกด่านหนึ่งนะอ๋อแบบนี้คือแบบดูดีนะมีหลายด่านด้วยนะแต่งงมากว่าทำไมตัวเองกลายเป็นสีนี้อ่ะโอเควันนี้นะพี่นิวก็ได้มาเล่นสอง map ด้วยกันนะคะเอ่อ map แรกเป็น map อ่าจำลองการโยนคนนะคะส่วนแบบนี้เป็น map จำลองการโยนตัวเองนะคะให้ตัวเองบาดเจ็บนั่นเองอย่าไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะแต่ว่าสามารถนำมาเล่นในเกมได้นะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดอยากให้เล่นแบบแนวนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไหนๆก็เปลี่ยนด่านแล้วมาลองเจ็บตัวดีกว่านะทุกคนอันนี้คืออะไรบดแดดอ๋อมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรนะไปตรงอื่นดีกว่ามีตรงไหนบ้างที่ทำให้เราเจ็บตัวได้เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยบ่อน้ำมันคือบ่อน้ำอะไรลงไปว้าวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวดำเลยเป็นเหมือนการจมน้ำมันทุกคนโอ้โหแล้วร่างก็แตกสลายกลายเป็นวิญญาณโอ้ลาก่อย